สวัสดีครับ สวัสดีกันในรีวิวที่ชื่อว่าทดสอบนะครับ Blank Gun 917 TD ตัวปืนโมเดลทรง Glock 17 Glock 17 <laughs> นะครับ งานจากค่าย ZORAKI นะครับ ZORAKI ชื่อรุ่นว่า 917 TD สีดำนะครับ สีดำ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด กล่องให้ดูนะครับ ของเพิ่งเข้านะฮะรุ่นนี้เพิ่งเข้ามาเติมนะครับ หลังจากที่ขาดตลาดไปค่อนข้างนาน และวันนี้ ของมาแล้วนะครับ เราจะมาแจ้งโปรโมชั่นให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ ในราคาวันนี้จากปกติ 8,900 บาท หรือ 8,500 บาทนะครับ เราทำราคาใหม่นะฮะ เฉพาะเดือนนี้นะครับ เราทำราคาโปรโมชั่นจนกว่าสินค้าจะหมดนะครับ สินค้ามีประมาณ 2 โหลนะฮะ เราขายในราคาให้ราคานี้นะเพื่อนๆนะฟังดีๆนะครับ 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาท เซตตามนี้นะครับ 1 ปืน 1 แมกกาซีนนะครับ งานจากค่าย ZORAKI นะครับ ย้ำว่า ZORAKI จากตุรกีเป็นผู้ผลิตนะครับ แล้วในราคา 7,500 บาท เราแถมลูกที่ดีที่สุดณเวลานี้นะครับ 450 บาท ยาสกล่องแดงนะครับ 1 กล่องมี 50 นัด ปกติแล้วลูกกระสุนยี่ห้อยาสโกตัวนี้เราจะขายอยู่ที่ 1,200 บาท โปรเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเดือนนี้ถ้าเป็นยาสกล่องแดงเราคิดแค่ 1,000 บาทนะครับ ถ้าซื้อแยกนะฮะแต่ใครซื้อปืนรุ่น ZORAKI 917 TD ตัวนี้เราแถมไปเลย 1 กล่อง เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า ผมเคยขาย ZORAKI 917 ตัวนี้ใน ยุคแรก ๆ ที่ Blank Gun เข้ามาเราจะรู้จักกัน ยี่ห้อ ZORAKI ผมเคยขายที่ 19,500 บาท สาบานได้นะครับ ด้วยความสัตย์จริงเมื่อสักนะฮะ6หรือ 7 ปีที่แล้วนะครับ และเมื่อก่อนที่เราเอามาขาย เราใช้คำว่าออเดอร์เป็นกระบอกกระบอกลูกค้าต่อที่ลูกค้าหน้าร้านมาสั่งนะครับ ในยุคที่ Blank Gun เพิ่งเข้ามาในไทยใหม่ๆนะครับ ก็จะเป็นราคาแพงมากนะครับ เพราะเมื่อก่อนเนี่ย มันเป็นของเล่นใหม่มากเมื่อสัก 7-8 ปีที่แล้วนะณปัจจุบันนี้ราคาปืน Blank Gun อย่างที่ ได้ชมรีวิวในหลาย ๆ คลิปวิดีโอมานะเพื่อนๆจะเห็นว่าราคาจาก ตุรกีที่เป็นราคาหมื่นกว่าบาทจะเหลือกันในราคาหลักพัน พอจับต้องได้ในราคาที่ไม่แพงนะครับ วันนี้ทั้งหมดที่เห็นนะครับ เราขายกันอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ ก่อนหน้านั้น เราเคยขาย 11,000 นะครับมือ 9,500 นะครับ แล้วตอนนี้เราจัดโปรนะครับ ราคาสุดท้ายที่ทางร้านขายอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาท แต่วันนี้ เอาไปที่ 7,500 บาทแถมลูกหนึ่งกล่อง และยังไม่พอนะครับ เราลืมไปเราจะต้องแถมซองให้นะครับ ถ้าเป็นลูกค้าของที่ร้าน M4 BB กันลำปาง ผมมีซองให้ด้วยนะครับ เป็นซองข้างในก็บุโฟมกันรอยไว้นะครับ เราแถมให้อีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อกระตุ้นยอดขายในช่วงเดือนนี้นะครับ มีนาต้นเดือนแล้วเนาะแถมซองกันรอยให้เพื่อนๆอีกหนึ่งชิ้นนะครับ มูลค่า 250 บาท เราแถมลดแลกแจกแถมกัน โปรของร้านเราเดือนนี้รุ่นนี้นะครับ 917 TD มาดูคุณลักษณะของตัวปืนกันนะครับ ตัวปืนออกแบบมา ในเรื่องของลวดลายแล้วก็ checker นะครับค่อนข้างสวยงาม ด้ามจะให้องศาจับที่ถนัดมือนะครับ โมเดลก็จะเป็นโมเดลปืนทรง Glock 17 นะครับ ชื่อรุ่นว่า 917นะย่อมาจากปืน Glock นะฮะ Glock ที่เป็นโมเดล 17 นะครับZORAKI เป็นยี่ห้อแรก ๆ ที่เข้ามาขายในไทย แล้วทุกวันนี้การตลาดของทาง ZORAKI มี dealer ผู้นำเข้าหลายเจ้านะครับ มี เขาเรียกว่าปริมาณการผลิตที่โรงงานทำเยอะขึ้น อัตราเขาเรียกว่าอัตราการผลิตที่เขาขายทั่วโลกเยอะขึ้น แล้วก็ ผู้นำเข้าก็มีหลายเจ้านะครับ ดังนั้นราคาตอนนี้ก็ถือว่าไม่แพงพอจับต้องได้ คุณภาพยังคงเดิมนะครับ เป็นปืนที่มีคุณภาพดีมากนะฮะถ้าสำหรับปืนยี่ห้อ ZORAKI ตัวนี้นะครับ ในลำกล้องปืน blank gun ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ถ้า ZORAKI เห็นตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมี ก้านเหล็ก อันเนี้ยมองง่ายไหมถัก มันจะถักอยู่ในลำกล้องไม่ได้จุดเดียวนะครับ มีอยู่ 3-4 จุดที่เขา เอามาขวางลำกล้องไว้ 1 เพื่อป้องกันการเอาไปดัดแปลง ป้องกันการเอาไปทำผิดกฎหมายนะครับ 2 ป้องกันจุกสีเขียวที่อยู่ตรงปากลูกปืนตรงนี้นะครับ บางคนบอกหัวกระสุนจริงๆมันไม่ใช่นะครับ มันคือจุกพลาสติกสีเขียวเนี่ยมันเป็นจุกป้องกันดินปืน ป้องกันความชื้นที่อยู่ข้างนอกเข้าไปนะ ป้องกันดินปืนที่อยู่ข้างในหลุดออกมา ดินปืนที่ใช้ในการทำลูกกระสุนปืน ก็ไม่ใช่ดินปืนที่ทำลูกปืนจริงนะครับ เป็นดินปืนเขาเรียกว่าดินที่ทำผู้ระเบิดนะในอุตสาหกรรมปืน blank gun จะรู้จักกันในนามของดินผู้ระเบิด เอามาทำลูกปืน blank gun นะครับ ดังนั้นคนที่ ขายปืน blank gun นะครับ จะต้องได้รับอนุญาตขายอย่างถูกต้องอย่างเช่นร้านเรานะครับ แล้วก็ลูกกระสุนปืน ต้องมีใบอนุญาตเขาเรียกว่าใบค้าดอกไม้เพลิงด้วยนะครับ ก็เป็นทั้งสิ่งเทียมอาวุธและดอกไม้เพลิงอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันนะครับ ปืน blank gun ตัวนี้ สินค้านำเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มีการเสียภาษีอากรนำเข้าอย่างถูกต้อง ขออนุญาตจากกรมการปกครองในการนำเข้าอย่างถูกต้องนะครับ อันนี้ข้อมูลจากผู้นำเข้านะครับ อย่างผมก็เป็นผู้ขายก็มีใบอนุญาตขายนะครับ อย่างถูกต้อง เราทำทุกอย่างอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ การคิดว่าจะเอาปืน blank gun ไปดัดแปลงไปทำผิดกฎหมาย เป็นเรื่องที่ผิดนะครับ บางทีเราขายไปเนี่ยเราต้องบอกเลยว่าทุกท่านที่เราขายให้นะฮะที่ร้านจะทำการขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะนิดนึงนะ เก็บบัตรประชาชนของผู้ซื้อนะครับ วันเดือนปีเกิดวันหมดอายุของบัตรนะครับ ข้อมูลในบัตรประชาชน แล้วเราก็จะทำการกรอกนะครับ กรอกเป็นเอกสารเขาเรียกว่าเอกสารใบซื้อขายนะครับ ใบซื้อขายของเราก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ เราก็จะออกให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ ใบกำกับการซื้อปืน blank gun ชื่อลูกค้าอะไรเลขบัตรประชาชนอะไร ปืนยี่ห้ออะไร สีตัวปืนเป็นอะไร รุ่นอะไรลำกล้องขนาดเท่าไหร่นะครับหมายเลขปืนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะให้ไป แล้วก็ด้านหลังก็จะมีใบรับรองนะครับ มีคำแนะนำคำเตือน แล้วก็ ข้างหลังเราก็จะประทับ ใบอนุญาตค้าของเรา รับรองให้คุณลูกค้าไปด้วย เพื่อความสบายใจเนาะว่าปืน blank gun เนี่ยเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เรา ขายปืน blank gun ในประเภทหมวดหมู่ของสิ่งเทียมอาวุธนะครับเนาะตามที่กรมการปกครองอนุญาตให้นำเข้ามาขายนะครับ อันนี้เราจะพูดเรื่องความชัดเจนให้คุณลูกค้าฟัง แล้วก็เรื่องลูกปืนเมื่อกี้เราพูดค้างไว้ว่าลูกปืนเนี่ยไอตัวเนี้ยเวลาเรายิงนะครับ หัวสีเขียวเนี่ยมันจะถูกเปิดออก แล้วก็ไอสีเขียวเนี่ยที่ลำกล้องเขาถักไว้เนี่ย เพื่อป้องกันนะครับ เพื่อป้องกันไอจุกสีเขียวเนี่ยบางทีอาจจะมีการหลุดลอดหรือเล็ดลอดออกมานะครับคำเตือนของปืน blank gun ก็คือ เราจะบอกเลยว่าห้ามยิงใส่กันในระยะต่ำกว่า 1 เมตร ความหมายคือ บางที เพราะไอจุกเนี้ยบางทีอาจจะมีอุบิเหตุนะครับอาจจะมีการหลุดลอดออกมาเป็นเศษเล็กๆ อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเจ็บได้ ดังนั้นก็ไม่ควรจะเล็งใส่กันเนาะเพราะปืนเนี่ยมันไม่ควรเล็งใส่สิ่งมีชีวิตหรือของที่ไม่จำเป็นที่จะยิงนะครับ กฎของการใช้อาวุธปืน ผมคิดว่าคนที่ซื้อปืนไปเล่นหรือเล่นปืนคงจะรู้ ข้อมูลเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นให้มองปืน blank gun เป็นปืนสะสม ปืนในการที่ใช้ถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ ถ่ายทำภาพยนตร์นะถ่ายทำละครแสดงหนังนะครับ แรกๆอ่ะยุคแรกๆที่เขาเข้ามามันเป็นปืนที่ใช้ ถ่ายละครอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ณ ปัจจุบันนี้มันมีการผลิตที่เยอะขึ้น แล้วก็คุณภาพดีขึ้น แล้วก็ผู้นำเข้าก็มีหลายเจ้า ก็พอเอาเข้ามาขายก็คนไทยก็ เก็บได้สะสมได้นะครับ เก็บได้สะสมได้ ถ้าปืนถูกต้องร้านขายถูกต้อง คุณสบายใจได้เลยว่าปืนทั้งหมดที่คุณมีที่คุณเล่นเป็นปืน blank gun ไม่ผิดกฎหมายนะครับ โอเค ก็โปรนี้ แมกกาซีน1แมกกาซีนบรรจุอยู่ 17 นัดนะครับ 17 นัด แล้วก็ตัว แมกกาซีนเนี่ยเวลาใส่เข้ามาเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ มันจะเป็นสลับ 2 แถว สลับ 2 แถว ลูกกระสุนรุ่นนี้นะครับแมกกาซีนนะใส่ได้เยอะมากนะครับ ทรงแม็กก็จะเป็นทรงแม็ก Glock 17 เลย นะ ประมาณนี้ ปึ๊บเข้ามา ZORAKI นะครับ ZORAKI ตรงปากลำกล้องก็จะมีเกลียวนะครับ สามารถใส่เก็บเสียงชุดแต่งได้นะครับ guide rod เป็น guide rod สแตนเลสมาแล้วนะครับ รุ่นนี้ ตัวปืนครับมีคันค้างสไลด์เวลายิงลูกหมดลูกสไลด์แขวนนะครับ แบบนี้นะครับ ไกเป็นระบบไกแบบ double นะครับ จะไม่เหมือนปืนก๊อกนะฮะที่เป็นระบบไกแบบซิงเกิลขึ้นลำแล้วก็ยิงได้ครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องขึ้นลำใหม่ แต่สำหรับปืน blank gun มันเป็น double ได้เลยนะครับ double ได้เลย ลายลวดลายค่อนข้างสวยงามนะครับ ด้ามจับออกแบบมาใหม่ ก็ให้จับแล้วรู้สึกนุ่มนวลและกระชับมือดี ตัวศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ ติดกับตัวศูนย์สไลด์ปืนเลยนะครับ สไลด์ปืนเลย แล้วก็ตัวปืน blank gun เนี่ยเขาออกแบบมาให้ตัวลำกล้องติดกับเฟรมล่างนะครับ ก็วิธีการก็อย่างนี้ครับ ถอดออกนะ กดเห็นไหมครับ ดึงตัวเนี้ย กดลง กดลงมา จับสองข้างนะ กดลงแล้วดึงสไลด์ถอยหลังปุ๊บแล้วยก นี่ครับ ยกออก นี่ ปลดสลักล็อกสไลด์ออกก่อนนะครับภายในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับลำกล้องติดกับเฟรมล่างของตัวปืนนะครับไม่สามารถยกออกหรือถอดหรือว่าดัดแปลงสภาพปืนใดๆได้นะครับโรงงานเขาทำมาดีมากเลยตัวนี้มี serial number ปืนติดกับตัว ลำกล้องปืนเลยนะครับ ก็ serial number ตัวนี้เราก็จะมากรอกกับใบอนุญาตซื้อขายให้คุณลูกค้านะครับ นี่ไก ระบบง่ายๆนะครับระบบไก double มี guide rod นะ guide rod เป็น ขออภัยเมื่อกี้แจ้งว่าเป็นสแตนเลสเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะครับแล้วก็มีสปริง คืนสไลด์หรือสปริง recoil นะครับ ชุดภายในของตัวปืนสไลด์หนาๆ อันนี้เผื่อถอดล้างทำความสะอาดนะครับเราสามารถใช้น้ำยาฉีดล้างทำความสะอาดขัด พวกนี้ได้นะครับขัดพวกนี้ได้ เวลาล้างปืนก็เน้นตรง chamber หรือเน้นตรงลำกล้องนิดนึงนะครับเพราะว่าในตัว กล่องของยี่ห้อ ZORAKI เนี่ยเขาจะมีแส้มาให้นะครับไว้ปั่นไว้ล้างไว้ขัดนะครับ แบบนี้นะครับมันจะแหย่เข้าไปได้แค่นี้นะแค่ตัว chamber แค่นี้ครับที่เหลือมันก็จะติดกับตัว เหล็กที่อยู่ข้างในนะครับเพราะลำกล้องมันจะเป็นลำกล้องแบบตันๆมาเลยนะครับไม่มีอะไรที่สามารถเล็ดลอดออกไปได้อย่างที่อธิบายตอนแรกมีแค่นี้สมมติว่าล้างเสร็จแล้วทำไงครับประกอบกับทีนี้ประกอบกับ ต้องใส่ ให้ถูกนะเพราะไม่งั้นมันจะใส่ไม่เข้านะครับต้องเอาตัวนี้ สไลด์เข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับใส่เข้ามาก่อน แล้วก็จับสไลด์เข้ามาประกอบด้านหน้าสมมุติว่าล้างทำความสะอาดแล้วนะครับดึงสไลด์เข้ามาปุ๊บ ดึงมาหลังสุดแล้วกดลงนะครับเอาออกก็ยกขึ้นดึงมาหลังสุดแล้วยกขึ้นเห็นไหมฮะถ้าใส่ก็ดึงมาหลังสุดแล้วกดลงแบบนี้แล้วล็อก ปุ๊บตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แค่นี้ โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับก่อนไปขออนุญาต ดูน้ำหนักกันก่อน ดูน้ำหนักกันก่อนนะครับ
838 กรัม
838นะ838สวยมากเลยตัวปืนนะ มีรางติดอุปกรณ์เสริมด้วยนะครับใส่ไฟฉายใส่เลเซอร์ใส่ของแต่งได้ ผมชอบอ่ะ ก๊อก17ผมใส่ไปอยู่ที่
5 นัด
5นัด เรายิงสัก3นัดพอเนาะ3นัดพอดัง5นัดเลยไหม ขอหน่อยขอรัวนิดนึงไหนๆก็ไหนๆละ <laughs> แอดมินพยักหน้าครับอยากฟังเขาใส่หูฟังป้องกันเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ M20 ขอนอกเรื่องนิดนึงนะ earmuff นะครับมันจะเป็นกล่องแบบนี้อันนี้เป็นกล่องแบบนี้ มันจะชาร์จ มันเป็นหูฟังตัดเสียงนะครับสำหรับนักกีฬายิงปืนจริงหรือนักกีฬายิงปืนรณยุทธ์ หรือ IPDA ได้หมดนะครับผมใช้อยู่ ตัวนี้ก็จะชาร์จไฟจากกล่อง แกะมาในกล่องนี้ก็จะมีตัวหูฟังแบบนี้แล้วก็มีกล่องชาร์จให้แล้วก็มีหูเปลี่ยนแบบนี้นะครับสำหรับ ป้องกันเสียง แล้วเวลาเราใช้เสร็จปุ๊บมาวางอย่างเงี้ยมันก็จะชาร์จไฟเข้าไปในตัวของหูฟัง ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่อยู่ เวลาใช้งานก็อย่างนี้ครับ เสียบเข้ามา 2,250 บาทนะครับ ชุดละนะ ผมลงทางหน้า Facebook อยู่ ใส่เข้ามาเสร็จปุ๊บทำไงครับ กดปุ่มมันจะมีปุ่มให้กดตรงนี้นะครับ กดพร้อมกัน มันจะดังตึ๊ดอันนี้เปิดละ มี2โหมด อันนี้คือโหมด พูดแล้วได้ยินเสียงนะครับ เวลาเปิด ถ้าเกิดอยากให้ได้ยินเสียงเพื่อนๆที่คุยรอบตัวเราชัดขึ้นเรากดย้ำพร้อมกันอีกทีนึง นี่มันก็จะดึงเสียงให้นะครับ แต่ถ้าเราจะยิงปืนแล้วเราต้องการตัดเสียงไปเลย แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเบาลง นะครับ earmuff นะครับ ทุกท่านนะครับในร้าน กรุณาใส่หูฟังด้วยนะครับ เราจะทำการทดสอบปืน blank gun นะครับ ใช่ไหมครับ ปิดไฟให้หน่อยได้ไหมฮะ ปิดไฟ บนหัวตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อยากให้เห็น flash blank ที่ออกทางปากกระบอกปืนนะครับ ปืนยังไม่ได้ขึ้นลำนะครับ ยังปลอดภัยอยู่ ขึ้นสไลด์ตอนนี้ปืนพร้อมยิงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประกายไฟที่ออกทางปากลำกล้อง ลูกกระสุนจะเด้งออกทางช่องคัดปลอกนะครับ หลักการทำงานจะคล้ายคลึงกับของจริงทุกอย่าง แต่ปืน blank gun เป็นปืนที่มีแต่เสียงเปล่า แล้วก็แสงไฟออกมาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ทำอันตรายต่อผู้ที่พบเห็น ผมยิงในนี้เป็นห้องเก็บเสียงเป็นล้านนะครับ ก็ เสียงก็จะวนอยู่แค่ในนี้ ถามว่าเสียงดังแค่ไหน ดังเท่าประมาณปืน 9 มม. นะครับสำหรับลูกปืน blank gun ตัวนี้ ทดสอบปืน blank gun นะครับ 1 2เสียงปืนนิ่มนวลมาก เพราะเราใส่หูฟังตัดเสียง ใส่เสร็จปุ๊บ เอาหูฟังมาชาร์จก่อน ประมาณนี้นะครับ ปืนยิงลูกหมดสไลด์แขวนนะครับ ปืนยิงลูกหมดสไลด์แขวน ช่างเทพเปิดไฟได้เลยครับ ที่ให้ปิดไฟเพราะว่าอยากให้เห็น ประกายไฟที่ออกทางปากลำกล้องนะครับ ว่า ตัวนี้มันคึแค่ไหน ความหมายคือมันลูกใหญ่แค่ไหนนะภาษาเมืองก็มา <laughs> ตัวปืนระบบทำงานดีมากครับสำหรับ ZORAKI ตัวนี้ recoil หนักแน่น ลูกกระสุน 450 บาท ฝากไว้อีกหนึ่งบทเพลงนะครับสำหรับปืน ZORAKI 917 TD ย้ำนะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะฮะ 8,500 ขออภัย 7,500 บาทจาก 8,500 ราคาเดิมแล้ว 7,500 บาท แถมลูกหนึ่งกล่อง แถมซองอีกหนึ่งตัว เอาพร้อมเลยราคานี้เฉพาะร้านเราเท่านั้นนะครับ ที่จัดโปรแรงๆแบบนี้ในเดือนนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับสำหรับ 917 TD โปรโมชั่นในเดือนนี้นะฮะ โอเค bye bye ทุกท่าน ขอบคุณครับที่ติดตามชมกัน สวัสดีครับ